ผมน้องเพชรขอบคุณมากๆวันหยุดแล้วหรือวัน หรือวันนักขัตฤกษ์จะได้สองแรงบลาอ๋อดีเนาะ ที่ว่ามีหลายอาทิตย์นี่เขาเขาว่าเปิดให้เลย ว่าเปิดโอ้ให้เลยอาทิตย์นี่ ที่มีสองอาทิตย์ซ้อนนั่นแหละ ก็เปิดกันดีขนาดนี้พี่ ก็รู้สงสัยเก็บกันมันก็เตรียมตัว เหลืองานละรับกะหมูไอ้ส่งกะให้หมูอยู่ เงียบไปสิบห้าใช่ไหมครับพี่อันนี้หกโมงสามสิบห้านะคะเนาะ หกโมงสี่สิบห้าน้องเบิ้งตาลนาฬิกาข้างบนนั่นเคยเบิ้งเนาะบัดนี้นาฬิกาหมดท่านเนาะก็เบิ้งอยู่บ้านคุณ องอาจมาเที่ยวบ้านหนูอ๋อคุณเก้งกาดบ่ล่ะเก้งกาดบ่มาเที่ยวบ้านหนูอาจารย์พิชาสวัสดีทักทายตอนเช้ามาส่งค่ะ ขอบคุณนะคะน้องเพชร ขอบคุณที่แนะนำสิ่งดีๆให้ยายนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ยายตลอดนะคะน้องเพชรขอบคุณมากครับผมโอ้เนาะ ไม่ต้องตั้งอะไรแล้วครับดูเดชบอร์ดโคใน stream อย่างเดียวเลยครับอ๋อเวลาไม่ได้ตั้งย้ำว่าน้องเพชรไม่ได้ตั้งเลย ไอ้ไอ้วันที่ห้าตอนบ่ายน้องตั้งค่าต่อไปก็รับทรัพย์อย่างเดียวสาธุพี่สาธุขอให้รับทรัพย์เหมือนพี่นะคะน้องขอให้ได้เหมือนพี่บัญชีได้ได้เนี่ยล่ะคนบอกอืม ก็ยากก็ยากบ่ล่ะขอบคุณครับผมอย่าให้ร้องเบิ่งกันล่ะให้ร้องเบิ่งก่อน ส่งที่อยู่มาด้วยนะครับผมพี่ปาคินด้วยน้องเพชรด้วยรอบนี้หมดแล้วค่ะ บ่พ่อกันลูกค้าวาสนากันจะได้แย่งกันต้องเปิดบ้านเลยสดแน่สินะคะ คนเก่าเนาะแต่คนก่อน จะมีเห็นนะคะเนาะ เรื่อยๆเอาไปเอา ใครไปนั่งเรื่อยๆทำเรื่อยๆนะคะกับพ่อได้ค้ากับเขาอยู่ล่ะน้องเพชร พ่อค้ากับเขาอยู่ ที่ว่ามีหลายอาทิตย์นี่เขาเขาว่าเปิดให้เลย ว่าเปิดโอ้ให้เลยอาทิตย์นี่ ที่มีสองอาทิตย์ซ้อนนั่นแหละ ก็เปิดกันดีขนาดนี้ตั้งอีกสันดิเออนี่ละ ตั้งค่าบัญชีรายได้นี่ละเมียละกดไปตามนั้นตอนเขา กดตามขั้นค่ะขอบคุณมากๆค่ะ บัญชีบัญชีรายได้อีหยังนั่นล่ะ บัญชีอีหยังเขาบัญชีอีหยังเขานี่ล่ะ มันเป็น เป็นอ่ะขอบคุณมากค่ะน้องสาครขอบคุณมาก พี่เข้ามาให้กำลังใจแม่ทุกวันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณน้องเพชรด้วยครับอ๋อคุณเบิ้งปิ่นคุณเบิ้งปิ่นพี่ก็จะได้ไปทำงานเนาะค่ะเนาะวาสนาก็จะได้ไปทำงานเช่นกันนะคะ วาสนาก็ขออนุญาตปิดบ้านนะคะเพื่อนทุกคนค่ะขออนุญาตปิดบ้านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามามาทักทายเพื่อนๆนะคะคุณยายกับมาจะโดนแล้วนางฟังหมูบอกว่าเนาะคุณยายคุณยายนางฟังหมูบอกว่าคุณยายยินดีต้อนรับนะคะคุณยาย ลงมาทักทายกันสนับสนุนกัน นะคะทุกคนไปไหนกันหมดแล้วน้องเพชรบอกว่าขอตัวอาบน้ำพี่ ขอบคุณนะคะพี่ปาคินขอบคุณมากๆค่ะพี่เตรียมตัวเลย น้องเพชรบอกขอใจอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ไปเบิ้งละ ขอบคุณนะคะน้องเพชรขอบคุณมากๆครับผม ค่ะพี่ปาคินขอบคุณที่แม่กำลังใจน้องนะคะ น้องเพชรเพิ่นมาคนนั้นเห็นแล้วเพิ่นมากำลังสิมาบอกพอดี มาโอมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณน้องเพชรมากๆครับผม เมื่อค่ะน้องเพชรขอบคุณมากๆอยู่ละเข้าเป็นอยู่ละเขาบริเก็บเวลาเนาะเขายืนยันตัวตนด้วยซื้อ ขอบคุณมากค่ะน้องเพชรขอบคุณมากจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้ยายมาถึงเส้นทางเดินมาถึงจุดนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ บางคนก็กำลังเดินนะคะเดินก็เป็นกำลังใจให้กันอย่าหยุดเดินนะคะทุกคนเพื่อนๆนะคะ ที่แหลกโบจักไฟกันแหละกับถามอาจารย์ล่ะคนแหลกก็ได้ยังปรึกษาแต่เรา ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะใช่จ้าอ๋อนะคะหัวใจขอบคุณมากค่ะน้องนัตตี้ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เฮงๆปังๆด้วยจ้าจ้าขอบคุณค่ะน้องนิดขอบคุณมากนะคะน้องนิดเช่นกันนะคะบัญชีได้ใดเนี่ยล่ะคนบอกอืม บ่ยากบ่ยากบ่ล่ะขอบคุณครับผมอย่าให้ลองเบิ่งกันล่ะให้ลองเบิ่งก่อน ต้องเปิดบ้านเลยสดแน่สินะคะ คนเก่าเนาะแต่คนก่อน จะมีเห็นนะคะเนาะ ก็มันก็ต้องเลือกผู้เขาลง เลือกผู้ให้ลง ขอบคุณนะคะขอบคุณ คุณพี่มากๆเมียนเมียน สามสามนาทีจ้ะมินุพี่เนาะบัญชีได้ใดเนี่ยล่ะคนบอกอืม บ่ยากบ่ยากบ่ล่ะขอบคุณครับผมอย่าให้ลองเบิ่งกันล่ะให้ลองเบิ่งก่อน ทักทายน้องเพชรนะคะน้องนิดทักทายน้องเพชรนะคะ ทักทายน้องเพชรนะคะน้องนิดสรวรรณ นะคะหัวใจขอบคุณมากค่ะน้องนัตตี้ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เฮงๆปังๆด้วยจ้าจ้าขอบคุณค่ะน้องนิดขอบคุณมากนะคะน้องนิดเช่นกันนะคะ ว่ายากดอกว่าจะพี่อ๋อว่ายากดอกค่ะตั้งค่าบัญชีรายได้ เหลือครับเมียลายายยังไม่ได้ตั้งน้องเพชรกับพี่ภาคิน ลักษณะไม่รู้นะคะเนาะว่าบอกให้ส่งที่อยู่มาก็ไม่เห็นรอดูทุกวัน รอบนี้หมดแล้วรอบหน้ารอบหน้าเพราะว่าเฮ็ดเรื่อยๆอยู่จ้ะ
ที่พอกินด้วย
ใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมพี่ภาคินน้องแต่น้องเพชรบอกว่าไม่ต้องตั้งอะไรแล้วครับดูเดชบอร์ดในโกพี่ผ่านแล้วนะคะนัตตี้พี่ผ่านแล้วจ้า พี่ผ่านแล้วนะคะดีใจด้วยกับตัวเองด้วยนะคะขอบคุณนะคะ พี่โซพี่โทรไปเมื่อเช้าดีเลยล่ะมีโอเห็นสลาดีแล้วล่ะ อาทิตย์หนึ่งเห็ดย่ำเห็ดปัญยุทธ์แห่งงานด้วยนะเนาะ คุณหนูพิษสมเขียวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหนูพิษสวัสดีค่ะดีต้อนรับนะคะ ที่อยู่มาพี่เด้อรอบหน้ายังกินค่ะพี่รอบนี้หมดแล้วรอบนี้ลูกค้าน้องญาติกันหมดแล้วกันรอบนี้ รอบหน้าสีเอาให้ดี ให้เพื่อนๆพี่น้องๆแล้วก็ทางระบบได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะวาสนาจะพยายามแล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะคุณยายขอบพระคุณมากๆขอบคุณมากครับน้องเพชรขอบคุณค่ะ ดีๆนะ เพื่อนๆคนเก่าอันที่เพิ่นบ่ได้เปิดบ้านได้เทื่อเดี๋ยวนี้กลับมาเปิดบ้านเมื่อพี่ว่าทางระบบคนนั้นแจ้งเตือนให้มันมาเปิดบ้าน ไม่เปิดบ้านเต้นฉลองยังบ่ลืมจะบอกว่าน้องว่าเต้นฉลองนี่ <laughs> ขอบคุณพี่ขอบคุณมากจ้า น้องนิดให้นมพี่ไปดื่มนมก่อนนอนนะคะเป็นเพจนี้ของคนเขาบ่ได้ใจบ่พี่น้องก็เลยบ่ได้ถามเราอีก เพราะว่า ก็ส่งให้ตาพี่กับน้องนาตี้เบิ้งนาตี้ โทรไปกับบ่รับเสียหันตื่นเป็นยังน้องเพชรบัญชีหยังน้องเพชรได้ยินบ่น้องน้องเพชรนี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้อง กดดูใน น้องเพชรบอกกดดู กดดูโฆษณาใน stream เลยครับ เหรียญมันจะวิ่งในนั้นนะครับ แล้วก็จับมือกันเดินเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเพื่อที่จะสร้างรายได้นะคะเนาะสร้างรายได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนเราด้วยนะคะทุกคน ก็จะเป็นบ่ น้องพีชมือเดียวก็หอดมันผักขนง ส่งที่อยู่มาเลยนะคะเพื่อนทุกคนค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันตลอดมานะคะน้องเพชร ขอเดินทางทำงานด้วยความปลอดภัยครับผมทำให้ได้นะคะวันนี้เนาะ <laughs> ก็ทำได้แล้วนะคะทุกคนดีใจดีใจนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ นำเสนอสิ่งดีๆให้ให้เพื่อนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ ทาง เอ ไอ รอบนี้หมดแล้วตะกะแตนรอบหน้าจังเอาทั้งสองคนส่งที่อยู่มาเด้อ ยายบ่อยส่งที่อยู่มากกับบ่ส่งที่หลังบ้านตลอดขอบคุณนะคะขอบคุณทางระบบขอบคุณทาง เอ ไอ เอ ไอ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณระบบด้วยนะคะนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากค่ะน้องสาครขอบคุณมาก ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ทุกวันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณน้องเพชรด้วยครับอ๋อคนเบิ้งปิ่นคนเบิ้งปิ่น ขอบคุณจากพี่ปาคินขอบคุณมากๆนะคะโอ้ขอบคุณค่ะดวงใจ ลำก็ได้จะลำก็ได้บอกพี่พี่กับน้อง ที่เด็ดละ บอกส่งที่อยู่มาให้กับบ่ส่งมาน้องกับบ่เห็นที่อยู่เนาะ
มาเลยเอาตัว
น้องเลยอยากคว้าให้เอา คุณน้องอาร์ตี้มากๆนะคะกินกาแฟกันจ้าจ้าน้องนิดขอบคุณนะคะน้องนิดทานกาแฟนะคะเนาะสำหรับขอบคุณสำหรับกาแฟน้องนิดนะคะพี่ปาคินทานกาแฟนะคะน้องเพชรกับพี่ปาคิน ลักษณะไม่รู้นะคะเนาะว่าบอกให้ส่งที่อยู่มาก็ไม่เห็นรอดูทุกวัน รอบนี้หมดแล้วรอบหน้ารอบหน้าเพราะว่าเฮ็ดเรื่อยๆอยู่จ้ะขอบคุณมากๆน้องเพชรขอบคุณมากครับเมื่อมองได้ลาในน้ำย่าในเรื่องเฮ็ดจังได๋ต่อไปที่เห็นเข้าไปไอ้วันมาไป สมัครสร้างรายได้นั่นล่ะเฮาเฮ็ดไปแล้วว่ากับมวลดีแล้วว่า ให้กำลังใจเพื่อนๆ เพื่อนๆผู้ได้เปิดโหมดเนาะเราบอกใครมีเวลาล่ะเราบ่ได้มีเวลาบ่ใครเบิ่งในโทรศัพท์เสือไม่ไม่เอาเบิ่งเวลา ทานหมดว่าลืมสื่อทานจ้ะ สื่อทานมาใส่ อยู่มาแน่บ่ส่งที่ไว้ยายบ่ หูเนาะที่ส่งไปใส่ พี่พาคินด้วยนะคะส่งที่อยู่มาด้วย ที่ให้ไปทอดกินขอบคุณมากๆนะคะน้องนิดที่เป็นกำลังใจให้พี่ตลอดมานะคะเนาะพี่ก็จะเป็นกำลังใจเช่นกันค่ะน้องนิด ดูหนังดูละครให้กันนะคะส่งกำลังใจให้กันค่ะโอ้ละ มียัก ขอบคุณมากๆค่ะรักทุกคนเช่นเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ รักทุกคนจ้าบ๊ายบายค่ะหามือพอดีค่ะ เข้ามาเยี่ยมชมคลิปโอ้เวลาอันอันอันคุณคุณจริงกานะคะยินดีด้วยจ้าค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะอาจารย์ แฮปปี้น้องทั่วไปอันแมนแมนดีหลายจ้าแมนเนาะพี่เนาะดีค่ะดีเขาเห็นพอจุดนี้แล้วก็ดีใจพี่น้องก็สิเปิดบ้านอาทิตย์ละสองมือมือพอดีค่ะ เข้ามาเยี่ยมชมคลิปโอ้บลาอันอันอันคุณคุณเก่งกาจค่ะยินดีด้วยจ้าค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์ขอบคุณสมมติว่าเปิดจังสีเขาก็บ่เห็นหน้าเห็นตาบ่ได้หูจักกันเนาะพี่เนาะอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่บ้านใดเมืองใดก็ได้เห็นกัน คิดฮอดคิดถึงกันนะคะ ทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สร้างรายได้ ในบัญชีคุณยังประมาณนี้แหละล่ะ สร้างรายได้ติดตั้งการสร้างรายได้ในบัญชีอย่างนี้ล่ะแม่นบ่ล่ะมันเป็นบัญชีอย่างนะคะ